สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนวันนี้ก็มาแก้มือไม่อีกครั้งนะครับผมเบ็ดชิงริ้วนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ทุ่งจอนะครับผมเป็นอ่างเก็บน้ำเล็กๆครับผมส่วนอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆฝั่งนู้นแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาแก้มือ ชิงริ้วกันอีกสักหนึ่งตังนะครับผม เดี๋ยวผม กาง เต้นกากโต๊ะก่อนนะจะมีเต้นวันนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็สำหรับบรรยากาศเช้านี้ครับผม บรรยากาศดีไม่ร้อน แล้วก็เดี๋ยวผม ไปประกอบเบ็ดก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปลงเหยื่อกัน เดี๋ยว นี่วันนี้ก็มาซองเหยื่อครับผมนี่เป็นเหยื่ออาหารปลาดุกเล็ก แล้วก็นี่เป็นเหยื่อแค่เขาแทมมา เดี๋ยวรอบแรกนี่เดี๋ยวผมจะลงเหยื่อแค่เขาแทมมาก่อนนะ คาดว่าน่าจะได้ตัวนะวันนี้ <laughs> ลองดูครับผมลองดู เรานี่เอาช่วยเลย โอ้ หญิงนี่มันลำบากวันนี้เลยเหรอ เห็นทุนไหม
เฮ้ย โอ้ย ติดแล้วตะกี้ติดปลาเลยว่ะเอ๊ะ
เห็นไหมย้อน
ยักษ์ไม่ติดเลย แต่ตะกี้ตัวใหญ่ไหม ตื้อมือ ติดปลายป้ามเลยเอามาเอาเดี๋ยวเกียร์ต่อละ
เอาไป
เอาถ่ายไป เอ้ยมันว่ะ เฮ้ยเด็ด
มันลงเลยเดียว
ตัวใหญ่เลยเนี่ย
มิดเลยกี่แล่
จริงเหรอ
ตุนจมเลย ดีปากไม่คาดถึงเหมือนกัน
อุ้ย อยู่ปุ้ย
แก้พลัง
วิทไม่ได้ เย้บร เหยื่อวะ
ช่วงนี้ก็ รอปลา รอปลากินก็ตั้งเบ็ดไว้เลย แล้วก็ตั้งเบ็ดไว้เลยครับผม ตั้งไว้เลย ใกล้เที่ยงแล้ว แล้วก็สำหรับเช้านี้เรายังไม่ได้กินเลย อย่างที่กล่าวว่า เนี่ยเป็นเมนูหนึ่งเมนูวันนี้ก็เป็นไข่กระทะ ไข่กระทะนี่ มีไข่ แล้วก็ มีของผัก หัวผัก กับเขือเทศ แล้วก็หอมใหญ่ ผักชี เต้าหู้ แล้วก็ปูอัด แล้วก็ ลูกชิ้นไก่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาล้างผักกันก่อนนะ ส่วนวันนี้ด้านเฉียงก็ของเราก็รองกับถุงเอาเลยครับผม วันนี้ลืมด้านเฉียง โอเค นี่ก็ต้นหอม แล้วก็เขือเทศฝานเสร็จแล้ว แล้วก็เรามาหั่นผักชี ตั้งกระทะกันเลย โอ้ย หยอดน้ำมันลงไปเช็คก่อน โอเค หอมใหญ่ โอเคเสร็จครับผมนี่คือ เมนูไข่ คั่วนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับผม โอเคนี่ ผมจะใช้นี่เป็น ซอสโซยุนะครับผม เดี๋ยวผม โอ้ได้ นี่เป็น สุดยอดสุดยอด ขอสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้า ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็ผมขอเวลากินข้าวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ ไปลงเบ็ดกันต่อนะครับผม นี่ก็ประมาณเที่ยงแล้ว ขอกินข้าวก่อนครับผม
ยอดเยี่ยม ว่าเดี๋ยว
ไปนะ ไม่ค่อย
มันก็ขึ้น
อ่ะนี่ ก็ อาหารเรือครับผม โรยปลาไปเลยครับผม นู่นดูครับผมดูปลา ฟังนัวเสียงปลาละ ปลา เยอะมากในนี่ตัว ใหญ่ๆครับผมเดี๋ยวรอบหลัง เดี๋ยวรอบหลังมาเจอครับผมเดี๋ยวก็เก็บของแล้วก็กลับบ้านครับผม